วโน้มของโลกแล้ว ยังไงเราก็ต้องไปทางนั้น ยังไงก็ต้องสีเขียวนะคะ เดี๋ยวขอหน้าถัดไป นะคะ คือก่อนหน้านี้ทุกคนมักจะพูดว่าพอความยั่งยืนเนี่ยจะพูดถึงว่าเป็นเศรษฐกิจก่อนสังคมแล้วก็ค่อยสิ่งแวดล้อม แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วค่ะ ต้องเอาสิ่งแวดล้อมมานำหน้านะคะ สังคมก็ตามมา แล้วสองอย่างที่ข้างหน้าเนี่ยก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันไปได้นะคะ อันนี้คือเราต้องเอาสิ่งแวดล้อมขึ้นมาก่อน ทีนี้ ในโจทย์ของคุณกิจวัฒน์นะคะ ก็มีพูดอยู่ ทางเอกชนเนี่ยมีข้อกังวลหรือเปล่าในเรื่องของ European Green Deal ที่ว่าอย่างนี้ คือ พอพูดอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราบอกว่าเป็นข้อกังวลก็อาจจะดูไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ เอาเป็นข้อสังเกตแล้วก็เป็นสิ่งที่เอกชนอยากจะ ให้มีการทำงานร่วมกันให้มากขึ้นนะคะ มากกว่า เช่นอย่างเรื่องของ CBAM นะคะล่าสุดก็ทราบมาว่าทางอบก.เนี่ยก็ได้ทำในเรื่องของ แพลตฟอร์มที่จะมาทำ CBAM Declaration เนี่ย โดยที่ใช้แพลตฟอร์มเดิมที่อบก.มีมาประยุกต์ใช้ โดยที่เลือกสินค้า เช่นเลือกสินค้าที่ นำร่องอะค่ะที่เรามีส่งออกไป EU ได้บ้าง ก็คือเป็นปูนซีเมนต์กับเหล็กกล้าอันนี้คือเท่าที่ฉันทราบนะคะ ก็เราก็มีการทำตรงนี้แล้วเราก็รู้แล้วว่า สิ่งที่เราจะต้องไปตามติดนี่คืออบก.ต้องทำแบบนี้ทำตาม ทำ ติดตามในเรื่องนี้ต่อไปนะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือ CBAM เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้นี่จะขอยกตัวอย่างใน พอดีดิฉันอยู่ใน ทางภาคส่วนของทางเกษตรและอาหารนะคะ ก็มีทำงานในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มของสภาอุตสาหกรรมบ้าง แล้วก็ในคณะเกษตรของสภาหอการค้าบ้างนะคะ ก็อยู่ในกลุ่มเกษตรและอาหาร ก็ได้ไปรับทราบ โครงการอันหนึ่ง ของทางบริษัท แล้วก็สมาคมการค้าที่เขามีหัวก้าวหน้านะคะ เขาก็มีดำรินะคะจัดขึ้นมาเป็นภาคีปศุสัตว์และเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ โดยที่เขามองว่าในเมื่อ European Green Deal เนี่ย ได้มีการมองว่าเขาต้องมี carbon neutral ในปีเท่านี้เท่านี้ กลุ่มที่ active เหล่านี้เนี่ยก็ได้รวมตัวกัน เพื่อบอกว่าอยากจะลดคาร์บอนในห่วงโซ่เนี่ยทั้งห่วงโซ่นะคะ ใช้คำว่า carbon neutrality เนี่ยภายในปี 2040 อีก 10 18 ปีข้างหน้านะคะดิฉันไปอยู่ไหนก็ไม่ทราบแล้วนะคะ อันนี้ก็ทีนี้ตรงนี้ดิฉันอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเป็นอะไร เพราะคงไม่จะไม่ใช้เวลาท่านมาก ก็คือว่าเรากำลังจะบอกว่า ไม่ใช่เอกชนไม่ทราบว่านโยบายเรื่องเขียวๆมันต้องไปทางนั้น เราทราบค่ะ แล้วเราก็พยายามอยากจะให้มันไปได้ถึงดวงดาวแบบนั้นนะคะ อันนี้คือสำหรับช่วงแรกนะคะ ในส่วนของการเกี่ยวข้องกับทาง PCA เนี่ยค่ะ ดิฉันมองอย่างนี้ค่ะว่า ระเบียบต่างๆที่เราออกมาอย่างเงี้ย จริงอยู่อะค่ะว่า เรื่องของ Green Deal เนี่ยพอเขาออกมาเป็นนโยบายปั๊บ มันก็จะมีคล้ายๆกับระเบียบที่ตามมาให้ต้องทำตามนะคะมีระเบียบตามมา แต่สิ่งที่ดิฉันคาดหวังจาก PCA ที่จะต้องมีความร่วมมือใกล้ชิดระหว่างไทยกับ EU เนี่ยคือดิฉันมองอย่างนี้ค่ะว่าอยากจะให้มีคล้ายๆกับ คือ ใน EU เนี่ยเขาจะเป็นประเทศหรือกลุ่มประเทศที่คิดเก่งมากค่ะ เขาจะมีอะไรที่ไปยืนรออยู่ข้างหน้าเราเสมอเราอยากจะทราบว่าไอ้ที่เขากำลังจะคิดต่อไปข้างหน้านี่คืออะไรเราจะได้ไปยืนรอก่อนหน้าเขาอีกค่ะ เช่นอย่างนี้นะคะดิฉันขอยกตัวอย่างว่าบางเรื่องอ่ะมันยังเป็นแค่ requirement อาจจะเป็นแค่ข้อเรียกร้องบางอย่างที่เรียกร้องจากภาคประชาสังคมหรือว่าอาจจะเป็น สภายุโรปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีความคิดขึ้นมาอันนึงเนี่ย เราอยากรู้ว่าไอ้ความคิดนั้นน่ะมันจะ develop อะไรไปสู่ไปทางไหนแล้ว มันจะเป็นนโยบายอะไรออกมา PCA จะช่วยตรงนี้ได้หรือไม่ตรงนี้อันนี้ฉันคาดหวังแบบนี้นะคะอันนี้ ถ้าจะยกตัวอย่างตัวนี้ก็คือว่า มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่า อันนี้คือมันก็เป็นข่าวที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะว่ามีองค์กรเขาเรียกองค์กรพิทักษ์สัตว์โลกอันนี้ไม่ทราบใครอุปโลกขึ้นมานะคะ ก็คือบอกว่า ถ้าเกิดไก่เนี่ยจะต้องเลี้ยงเนี่ย จะต้องเลี้ยงด้วย ต้องดูแลอย่างดีนะห้ามให้เขาตีกันนะคะอยู่บนคอนก็ต้องอยู่ห่างๆกันนะคะอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งระเบียบแบบนี้ ทราบมาว่าประเทศ ผู้ประกอบการ ในสเปนเนี่ยก็ทำไม่ได้ เนี่ย ก็คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะก็คือว่ามันเป็น requirement ที่กำลังจะออกมาแต่ว่าถ้าเกิดตัวเขาเองทำไม่ได้มันก็จะเหมือนกับว่ามันก็เป็น NTB ได้อันนี้ย้อนกลับมาเป็น NTB ได้เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ดิฉันมองคือว่าเราอยากรู้ว่ามันจะเกิด requirement อะไรไหมในข้างหน้าที่เราสามารถดูออกไปแล้วก็EU กับไทยมาดูกันว่ามันเป็นตัวไหนที่เราจะพอจะมาหารือร่วมกันค่ะได้
ครับขอบพระคุณคุณท่านนพวรรณมากมากนะครับจริงผมได้จับได้สองประเด็นสำคัญเลยครับก็คือว่าประเด็นแรกนี่คือว่า สิ่งที่ทางภาคเอกชนเขาย้ำก็คือว่าเขารู้ดี มาตรการต่างๆเนี่ยเขารู้ดีมันกำลังมาเขารู้ดีแต่ว่า กลับเป็นภาครัฐที่อาจจะต้องมีการประสานงานมีการบูรณาการกันที่มากขึ้นในการเตรียมความพร้อมนะครับซึ่งในประเด็นนี้เดี๋ยว ในฐานะผู้แทนกรมยุโรปขออนุญาตเรียนว่าจริงๆเราเพิ่งจัดการประชุม คล้ายๆระหว่างภาครัฐกันเองนะครับหน่วยงานภาครัฐเพื่อที่จะหาทางเนี่ยครับว่าใครเกี่ยวข้องสาขาไหนของ European Green Deal บ้างไปเมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยครับซึ่งเดี๋ยวเราก็กำลังจะมีข้อเสนอร่วมกันนะครับให้เป็นมีกลไกในระดับชาติเพื่อติดตามประเด็นนี้ก็หวังว่าต่อไปเนี่ยการบูรณาการระหว่างภาครัฐน่าจะดีขึ้นนะครับจากประเด็นนั้นแล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่ดีมากๆเลยครับก็คือว่าทางภาคเอกชนเนี่ยต้องการ เห็นแนวโน้มในอนาคตก่อนที่มันจะเกิดขึ้น ถ้ามันมีช่องทางไหมซึ่งส่วนตัวผมมองว่าตัว PCA เองเนี่ยถ้าอ่านเนี่ยมันมีคำว่า dialogue นี้ตลอดเลย <laughs> แทบจะทุกข้อบทมี dialogue strengthen dialogue ซึ่งเนี่ยการคุยกันเนี่ยครับแค่การขนาดตอนเจรจาเนี่ยเรารู้เทรนด์เลยครับแบบไอ้ sustainable food system ซึ่งความจริงเป็นประเด็นที่ใหม่มากนะกับทุกประเทศในโลกนะครับ ซึ่งเราก็เริ่มเห็นเทรนด์จากตรงนี้ ซึ่งผมมองว่าเนี่ยพอ PCA เริ่มมีผลบังคับใช้เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยการหารือที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราจับเทรนด์ได้ดีมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับครับในโอกาสนี้อาจจะขออนุญาต ขอกราบอภัยทุกท่านด้วยนะพอดีทางได้รับแจ้งทางโรงแรมว่าอาจจะต้องคืนห้องเร็วๆนี้แล้วเลยอาจจะไม่ได้สามารถที่จะเปิดนะ อ๋อแล้วครับอ๋อโอเคครับงั้นอาจจะ ขอ อนุญาตว่าถ้าเป็นหากเป็นคำถามเนี่ยอาจจะแจ้งทางฝ่ายเลขามาก็ได้นะครับ แล้วเราอาจจะขออนุญาต สอบถามทางผู้ร่วมอภิปรายภายหลังไปนะครับ แต่ว่าในโอกาสนี้คือถ้าได้รับแจ้งน้องมาว่าอาจจะเหลือ 5-10 นาทีเนี่ยอาจจะขออนุญาตให้ทางผู้ร่วมอภิปรายได้กล่าวสั้นๆ คนละครึ่งนาทีอะไรเงี้ย ว่ามีความเห็นอะไรเป็น Final Thought สำหรับการหารือกลุ่มย่อยที่ 1 ในครั้งนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญจากท่านนพวรรณก่อนเลยก็ได้ครับ จะย้อนกลับมานะครับขอโทษครับ
ถ้าจะ อันนี้เหมือนจะพูดกับเอกชนเองด้วยนะคะไม่ใช่แค่กับภาครัฐเหมือนว่ากำลังจะมองว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยรูปสุดท้ายที่ดิฉันแสดงให้เห็นเมื่อตะกี้เนี่ยคือว่า อยากจะให้มองว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือเรื่องของการที่ต้องดูแลความยั่งยืนเนี่ยมันเป็นการลงทุนนะคะมันไม่ใช่ต้นทุนคือจริงๆมันดูเหมือนเป็นต้นทุนใช่ค่ะแต่มันเป็นการลงทุนที่เราจะต้องทำให้อะไร ที่เราผลิตหรือเราเป็นการค้าบริการการค้าตัวสินค้าหรือตัวบริการที่เราทำให้ยั่งยืนต่อไปนะคะคือต้องมองว่าเป็นเรื่องลงทุนแล้วก็ ถ้า คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ไม่อยากจะมองให้เป็น MTN มองว่าเป็นการกีดกันการค้าไม่ใช่เพราะว่าเทรนด์มันเป็นไปอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะค่ะก็ขอสั้นๆแบบนี้ค่ะ
ขออนุญาตเชิญท่านชวนพิษครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็อยากจะ พูดในเรื่องของตัวของ sector ของเกษตรนะคะซึ่งรวมประมงอยู่ด้วยเนี่ยว่า sector นี้ใหญ่มากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย PCA ที่มีกรอบอยู่เนี่ย เราเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์นะคะภายใต้กรอบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Food Safety เรื่องของมาตรฐานอะไรพวกนี้นะคะเราก็จะมีความร่วมมือกับทางสหภาพยุโรปอย่างใกล้ชิดนะคะ อย่างที่ท่านกิจวัฒน์พูดก็คือเราก็ต้องมี dialogue นะคะอาจจะมีMOU ในแต่ละ sector นะคะภายใต้ของ PCA ตัวนี้ขึ้นมานะคะและเราก็หวังว่า ประโยชน์ที่จะได้รับ ไม่จำเป็นเฉพาะเรื่องของการค้านะคะเรามองในเรื่องของทรัพยากรประมงทรัพยากร สัตว์ป่า หรือว่าพืชอะไรพวกนี้ทั้งหมดนะคะเป็นตามวาระของ SDG นะคะซึ่งเรากำลังดำเนินแนวทางไปทางนั้นอยู่นะคะก็อยากจะให้ทุกภาคส่วนนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้มาร่วมมือกันนะคะแล้วก็ทำให้ตัวของ ข้อบท PCA ต่างๆนะคะ ได้ เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมอะค่ะใช้ประโยชน์จากตัว PCA ตัวนี้ให้มากที่สุดนะคะขอบคุณค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านจิรวัฒน์ครับ
ขอบคุณครับ ก็คงจะเหลือเรื่องเน้นย้ำอยู่แค่ 2 เรื่องนะครับ อยากจะ repeat ว่าอยากจะขอความกรุณาจากพี่ๆทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในห้องนี้หรืออยู่ข้างนอก สิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ย มันไม่ใช่เพื่อตัวเราเอง มันเป็นการกระทำเพื่อลูกหลานของเราในอนาคต เพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับ ส่วนที่ 2 ที่อยากจะเน้นย้ำก็คือในเรื่องของการเตรียมตัว ของทุกภาคส่วนสผ.เองเนี่ยกว่าจะมีจุดที่เราเล่าให้ท่านฟังได้เนี่ย เราทำงานหนักจริงๆ นะครับในเรื่องของ CC แล้วก็กำลังจะต้องทำงานหนักในเรื่องของ Biodiversity เพราะฉะนั้นท่านจะต้องทราบก่อนว่า ท่านมีอะไรอยู่ใน ตัวมีข้อดีอะไร มีข้อด้อยอะไร Long Term Strategy เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม ไม่ได้แค่แบบแตะๆนะครับ ต้องกราบเรียนว่าเป็นเชิงลึกเลย ตอนนี้เรามีของเราอยู่นะครับ เรามี long term strategy ที่จะลดก๊าซเรือนกระจก และเรากำลังจะทำงานร่วมกับ GIZ ในเรื่องของ biodiversity นะครับ ว่าเราจะมี long term ถ้าเรามี 2 ตัวนี้ชัดเจน เรามีแนวทางโอกาสที่เราจะเจรจาแบบได้เปรียบ อาจจะมีช่องมากกว่า ฝากไว้ 2 เรื่องครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอเรียนเชิญท่านจิรัตน์ครับผม
ครับก็ สั้นๆนะครับการค้าสมัยนี้ ไม่ได้ขึ้นกับภาษีอย่างเดียวแล้ว ท้ายสุดมันขึ้นกับไอ้พวก NTM NTM ไม่ใช่ NTB นะครับต่างๆ สมัยก่อนเราอาจจะสนใจเรื่องความสอดคล้องของมาตรฐานความปลอดภัย ของสินค้า แต่ปัจจุบันไม่ใช่แค่ปลอดภัยแล้ว ปัจจุบันเชื่อมโยงไปตลอดห่วงโซ่อุปทานถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องแรงงาน เรื่องอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเนี่ยต้องใช้ประโยชน์จากช่องทางจากฟอรัมจากแพลตฟอร์มที่เรามีเนี่ยในการร่วมมือกับคนที่เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆ หรือเจ้าของกฎระเบียบนะฮะเห็นด้วยกับพี่นพวรรณว่า มันเหมือนการลงทุน แต่จริงๆบางทีผมก็จะมองอีกด้วยว่ามันเหมือนภูมิคุ้มกันด้วย เพราะว่ากฎระเบียบพวกนี้มาเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับตัวเร็วเท่าไหร่มันก็ยิ่งเป็นประโยชน์กับเราเท่านั้นครับขออนุญาตครับ
ครับขอบพระคุณมากครับผม ครับ อ๋อครับผมเชิญครับผม
มีประเด็นสั้นๆที่จะฝากให้พิจารณานะ เรามีนโยบาย แต่เราไม่ค่อยจะมี policy instrument ที่เหมาะสม นะฮะส่วนใหญ่เรา ออก policy instrument มา tax subsidy อะไรต่างๆมันไม่ตรงเป้ามันไม่ถูกทางนะครับ ยกตัวอย่างเช่น BOI อย่างนี้นะฮะ promote green growth investment แต่ ให้การอุดหนุน การใช้พลังงาน ขนส่งประปาไฟฟ้า ที่ firm ที่ไปตั้งในภูมิภาค ให้หักภาษีได้2เท่า นี่ instrument มันขัดแย้งกับนโยบายนะครับ อันนี้เราค่อนข้างจะละเลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับ นั้นยังมีอีกหลายอย่างที่ เรายังใช้เครื่องมือทางภาษีและการอุดหนุน ภาครัฐ ที่มันจะมีผลกระทบวงกว้างกับพฤติกรรมของมนุษย์ของธุรกิจ น้อยเกินไป นะที่ใช้อยู่ก็ไม่ค่อยจะถูกทางแล้วสวนทางด้วย นะเราใช้แต่เครื่องมือทางด้านกฎระเบียบ แต่เราก็ enforce ไม่ค่อยได้ นะครับผมนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าฝากให้ช่วยพิจารณาว่า ขยันคิดถึงเครื่องมือที่จะใช้ตามมา เพื่อจะส่งเสริมพฤติกรรมที่เราอยากให้เกิด นะครับผ่านทาง tax and subsidy เนี่ยให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ให้มันเหมาะสม ก็ขอฝากไว้ตรงนี้
กราบขอบพระคุณครับผมงั้นใน ขออนุญาตสรุปสั้นๆนะครับว่าเหมือนทุกท่านเนี่ยมองกันเนี่ยณตอนนี้คือถึงท่านที่คำถามเมื่อกี้คำแนะนำเมื่อกี้ด้วยครับคือเรามองข้ามไปไกลๆเรามองยาวๆเราอย่ามองแค่ตรงนี้มองให้เห็นทะลุว่าจริงๆเราต้องการอะไรซึ่งจากที่หารือกันในวันนี้เนี่ยผมว่าหน่วยงานที่ได้แสดงความเห็นเนี่ยค่อนข้างชัดที่เขาต้องการอะไรเนี่ยเริ่มค่อนข้างชัดแล้วก็หวังว่าการ หารือในกลุ่มย่อยหนึ่งในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างให้หน่วยงานอื่นๆเนี่ยได้สามารถมานั่งวิเคราะห์ถึงยุทธศาสตร์ของตัวงานตนเองนะครับว่าควรจะหาผลประโยชน์จาก PCA ยังไงโดยที่เดี๋ยวคงจะมีกิจกรรมอย่างนี้ขึ้นเรื่อยๆนะครับก็หวังว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะได้มีการมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือแนวทางยุทธศาสตร์เพิ่มขึ้นมากมากกว่านี้นะครับไงกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอบพระคุณครับผม
มากครับผม